วันนี้หม่องก็อยากจะมาแชร์ night routine นะสำหรับคนที่ทำหัตถการเลเซอร์หรือว่า pico อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเดียวเอาอยู่คือไม่ต้องใช้เยอะ เพราะว่าหัตถการก็แพงแล้ว เขาเป็น pre serum Estee Lauder เป็นตัว Advanced Night Repair Rescue Solution สูตรใหม่หม่องใช้มาสักพักแล้วนะคะ แล้วคลิปเนี้ยอยากจะมาเล่าความดีงามว่าเขาดีไง จริงๆแล้วอ่ะมีคุณคุณถามหม่องเข้ามาเยอะเหมือนกันนะว่าสกินแคร์ที่ใช้หลังทำหัตถการพวก pico อย่างเงี้ยค่ะควรจะเลือกยังไงดีหม่องว่าอย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าหลังจากทำหัตถการนะคะผิวเราจะมีปัญหาบอบบางแดงสู้แสงไม่ค่อยได้ระยะเวลาหรือว่า downtime หลังจากทำเนี่ยค่ะใช้เวลานานเลยนะคลิปนี้ก็คือแบบดีใจแล้วก็ proud to present มากที่สกินแคร์ซึ่งหม่องใช้เป็นประจำก็คือ Estee Lauder เขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วนะขึ้นชื่อว่า Estee สารสกัดก็เลิศอยู่แล้วนะหวังว่าคุณคุณได้ลองแล้วจะตกหลุมรักค่ะผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยคือ Estee Lauder Advanced Night Repair Rescue Solution นะเคลมว่าคิดค้นมาเพื่อผิวบอบบางโดยเฉพาะเลยมาช่วยกู้ผิวระคายเคืองง่ายโดยเฉพาะคนที่ทำหัตถการพวก pico มาเนี่ยค่ะเหมาะมากมาเน้นปลอบประโลมพวกรอยแดงผิวอักเสบต่างๆรวมถึงช่วยฟื้นฟูปราการผิวให้แข็งแรงเดี๋ยววันนี้หม่องพาเช็คที่สารสำคัญกันว่าใส่อะไรมาบ้าง Active Hero แน่นอนว่าใส่เป็นตัว Bifida Ferment คุณคุณค่ะแต่ว่าตัว Rescue เนี่ยค่ะใส่ Bifida Ferment มา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาช่วยฟื้นฟูคืนความอ่อนเยาว์แล้วก็เสริมเกราะป้องกันผิวเขาไม่ได้เน้นแค่ช่วยเรื่องของการฟื้นฟูอย่างเดียวนะคะมีรายงานว่า Bifida Ferment Lysate เนี่ยมีผลในการลดเม็ดสีเมลานินเพราะฉะนั้นทำให้ผิวกระจ่างใสกันได้ด้วยนะสูตรนี้ใส่เป็นตัวเพปไทด์ สามจุดสอง มาด้วยนะคะก็เป็นเพปไทด์นะคะที่มาช่วยเสริมกระบวนการฟื้นฟูผิวให้ทำงานได้อย่างต่อเนื่องมีสารสกัดจากคาโมไมล์แล้วก็ hydrolysate yeast protein อันนี้มาช่วยปลอบประโลมมีคาเฟอีนที่เป็น antioxidant มาช่วยลดการอักเสบผิวแล้วก็มีสารสกัดจาก watermelon นะคะซึ่งจะมีไลโคปีนสูงนะคะอันนี้มาช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนะคะแล้วก็เสริมฤทธิ์คาเฟอีนในแง่ของการลดการอักเสบเสริมทับด้วยโซเดียมไฮยาลูเนตที่มาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็รักษาสมดุลน้ำใต้ผิวด้วยคือไม่ว่าจะเป็น active ใดๆที่อยู่ในสูตรออกฤทธิ์ได้ดีแค่ไหนแต่เขาจะไม่ complete เลยค่ะถ้าเขาไม่มีการทดสอบผลิตภัณฑ์นะคะสูตรนี้มีการทดสอบผลิตภัณฑ์จากผู้ใช้จริงทางฝั่งอเมริกานะพบว่าเขาสามารถช่วยลดการระคายเคืองช่วยปลอบประโลมผิวให้ดีขึ้นถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งชั่วโมงค่ะแถมช่วยฟื้นฟูผิวที่มีรอยแดงลดรอยสิวเสริมเกราะป้องกันผิวได้ภายในสี่ชั่วโมงตัวเนื้อเซรั่มเป็นเซรั่มใสค่ะมีความเป็น water serum มากกว่าสูตร เอส เอ เอ็น อาร์ นะคะอันนี้เกลี่ยง่ายแล้วก็แบบซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะสบายผิวหลังใช้ผิวก็ยังชุ่มชื้นอยู่ชื่อก็บอกว่า Rescue นะเพราะฉะนั้นเหมาะกับผิวบอบบางแพ้ง่ายค่ะรวมถึงคนที่ไปทำหัตถการต่างๆเลเซอร์มาทำ pico มานะคะอันนี้เหมาะไซส์ที่หม่องถืออยู่เนี่ยขนาด ยี่สิบมิลลิลิตรคุณคุณราคา สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็อย่างที่คุณคุณเห็นเลยค่ะว่าเขาเป็นขวด dropper นะตรงนี้จะมีปุ่มให้กดนะคะเป็นแบบกดเหมือนปากกาไม่ว่าจะเป็นสีหรือว่า material ใดๆก็มีความเรียบหรูดูแพงตามสไตล์ของ Estee Lauder เขาแหละหลังจากที่เราใช้สูตรนี้เป็นตัว Pre Serum ค่ะเราก็จะต่อด้วยสูตร love ของเราที่เราก็ใช้มาอย่างยาวนานนะคะก็คือสูตรนี้ ก็คือตัว Estee เอ เอ็น อาร์ หรือว่า Estee Lauder Advanced Night Repair Synchronized Multi Recovery Complex นะคะ บางคนอาจจะเรียก Estee Lauder Advanced Night Repair Serum ก็ได้นะ เป็นเซรั่มที่ขายดีอันดับหนึ่งทั้งในไทยแล้วก็เอเชีย สิบเอ็ด ปีซ้อนเลย มาช่วยให้ผิวเด้งฟูเหมือนคนนอนเต็มอิ่มแบบ eight hours beauty sleep นะคะ คือถ้าคุณยิ่งใช้คู่กันนะ จะยิ่งฟื้นฟูผิวได้ไวมากขึ้น Estee สูตรนี้คุณใช้แค่หนึ่ง dropper จะช่วยผิวชุ่มชื้นล้ำลึกถึง สอง เท่า ยาวนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเลย คุณคุณที่ตามหม่องอาจจะเห็นว่าหม่องใช้มานานมากแล้วเนาะ อันนี้แนะนำให้ใช้เป็น routine ยาวๆเลยค่ะ จะช่วยให้ผิวอ่อนเยาว์ขึ้น คือแบรนด์เขาก็เคลมว่าถ้าใช้ต่อเนื่องเนี่ยค่ะ จะทำให้พวกเส้นริ้วรอยต่างๆเนี่ยดูจางลงภายใน สาม สัปดาห์ สำหรับตัวใหม่นะคะที่เป็น Advanced Night Repair Rescue Solution ชื่อก็บอกว่า Rescue เพราะฉะนั้นช่วยออกแบบมาเพื่อกู้ผิวแบบเร่งด่วนแน่นอน ถ้าเราจะพูดถึงตัวสูตรเองที่ Active Hero เขาใส่เป็นตัว Bifida Ferment Lysate นะคะเข้มข้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องบอกว่าความเข้มข้นเยอะเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกับ Skincare ที่เป็น Postbiotic เช่นกัน มาช่วยตอบโจทย์ผิวแพ้ง่าย หรือเหมาะสำหรับคนที่ต้องการฟื้นฟูผิวให้ไวยิ่งขึ้น คราวนี้ก็เชื่อว่าคุณคุณอาจจะเกิดคำถามว่าสองสูตรเนี้ยเขาดูจะเหมือนกันเลย แล้วต่างกันยังไง ใช้ยังไงดี อันที่จริงแล้วเขาไม่ได้เหมือนกันนะ คุณดูแลผิวต่างกันนะ อย่างตัวใหม่ที่เป็น Rescue Solution เนี่ยค่ะ เน้นทางด้านปลอบประโลมลดการระคายเคือง มาช่วยฟื้นฟูรอยแดง ช่วยเสริมปราการ เสริมเกราะป้องกันผิว ในขณะที่ Advanced Night Repair เนี่ยค่ะ เน้นไปที่เรื่องของการฟื้นบำรุง ช่วยให้ผิวอิ่มฟูเป็นหลัก เน้นเติมความชุ่มชื้น แล้วก็ดูแลผิวแบบองค์รวม เอาจริงๆ target ในการบำรุงนี้แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นจะให้เห็นผลไวขึ้นหม่องแนะนำใช้คู่กันเลยค่ะ ทั้งสองสูตรนี้ไม่มีส่วนผสมของ Mineral Oil Phthalate Sulfate แล้วก็ Paraben เพราะฉะนั้นใครที่กังวลจากสารเหล่านี้มั่นใจได้ค่ะ คุณคุณที่อยากจะดูแลสุขภาพผิวให้ผิวอิ่มฟู ที่สำคัญคนผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ใช้ได้หม่องแนะนำเลยนะคะ หรือว่าคุณคุณที่ใช้อยู่อย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยค่ะ เผื่อเพื่อนๆอยากจะลองใช้ตาม และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยายหม่องก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรัก ฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่อง GURUCHECK วันนี้เรียมองไปแล้ว